ให้นางรำอีกเจ็ดคน
ป๊าดบอกไปทั่วไปทีเด้อ
เจ็ดคนให้นางรำอีกเจ็ดคน
เฮ็ดบอกไปแล้วฮะมันเกิดขึ้นที่ไหนสนะ
บ่หูกับบ่หูกับบ่หูว่าจะเกิดขึ้นหรือว่าอะไรแต่ว่า
ระวังเหยียบขี่ม้าเนี่ยล่ะ
แต่ว่าเม็ดตุ๊บไปที่ไหนก็ชั่วโมงละล้านนะ
ใช่ไหมในเวลานี้เนาะ
ใช่ตอนนี้น่ะ
แล้วคุณขายดีขนาดไหนคุณยังจะต้องมีผัวอยู่หรอไม่ต้องมีหรอก
ก็ผมไม่มีไงผมไม่มีไงผมไม่มีตอนนี้ผมอยู่แต่กับงาน
ปวดหัวเออ คุณไม่ต้องมีผมว่าคุณ อืม
จริงทำแต่งาน
เอาอย่างนี้ขั้นตอนเวลามาที่เนี่ยมันจะมีมามาตรงนี้เนาะแล้วก็มาสวัสดีอีกอีกมุมหนึ่ง
สวัสดี
ใช่
สวัสดีเอ่อ
อยากเจอเขาในอารมณ์ดีหรือไม่ดี
ฮะ
อยากเจอเขาในหมวดอารมณ์หน้าบูดหรือหน้าหน้าแบบ
เอาก็ต้องดีตัวเนาะเจ้าของบ้านก็ต้องต้อนรับ
สวย เอาบอกเอาเลือกโหมดเอาสิโหมดใด
โหมดเลยอ๋อมีสองโหมดบอก
เออโหมดบูดก็โหมดยิ้ม
ลีหลาน้องเบสมือนี่เจมาเอาเมตุบมากับน้องบิ๊กชั่วโมงละล้านเด้อล่ะเด้อชั่วโมงละล้านเด้อ
เออ บอก อันนี้คนไม่ชีวิตอยู่นะบอกเขาบอกก็อยากเป็น
เออชั่วโมงละล้านน้องเบสบอกโอเคค่ะพี่
เออ
บีบีทำได้
เขาตอบว่าหรอเขาตอบว่าใช่ไหมว่าเขาว่าไงนะ
เออเขาตอบได้ยินแล้วเขาบอกว่าโอเคค่ะพี่บีบีทำได้เขาบอกงี้
ใช่ ลองแสดงว่าคุณคุยกับเขารู้เรื่องแล้วเนี่ย
คือเอาจริงๆ ใช่ไม่ใช่แค่คุยต้องคุยต้นไม้นะต้องคุยกับบิลบอร์ดด้วย ที่นี่ต้องคุยกับบิลบอร์ดด้วย
คือไม่ได้เป็นแค่ต้นไม้บิวบอกก็ต้องได้คุย
เบส จึ้งไหมจึ้งเจ้เป็นไงผอมเออนั่นแหละ
เออ
ชั่วโมงละล้านนะวันนี้เม็ดตุ๊บนะทำได้เอางี้
อืม พี่น้องเขามาอะไรแล้วนะ
อยาก
เจ็ดพันห้าแล้วครับ
ว้ายสวัสดีค่ะ
เออเข้ามาพี่น้องเข้ามาเข้ามากดไลค์เอ้ยกดหัวใจกด
สวัสดีค่ะ
อะไรนะกดแชร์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 
กดแชร์กดแชร์กดแชร์
กดแชร์หัวใจอะไรพี่น้อง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้านบีบีจะทำได้ไหม
เมื่อนี่ครับไม่น่ากินสู้กินเยอะใหญ่
มันกินเมื่อไหร่อยู่แล้ว
ตีมันกินบะลุ่งตี
กินเมื่อไหร่ กินเมื่อไหร่กินข้าวได้มือละสามสี่คำอิ่ม
อืม
เดี๋ยวเตรียมตัวเลยนะทุกคนเตรียมตัวอยากกินข้าวได้วันละสามสี่คำอิ่มอยากกินข้าวไม่แซ่บเตรียมตัวเดี๋ยวรอดูกดเลยแต่วันนี้มีเซอร์ไพรส์
สมเพราะเพิ่นสวยเพิ่นหยังเพิ่นนั่นน่ะเนาะคนสวยไม่จำเป็นต้องมีแฟนเขาเรียกเออ
ไม่มีไม่มีเธอก็ไม่มีใช่ไหม
เราไปข้างในกันดีกว่าครับ
<laughs>
คุณจะมาถามอะไรครับคำถามนี้ผมถามคุณได้คนเดียว
เออ
คุณห้ามถามผม
ผมคุณก็โสดนี่คุณก็โสดมาโดนเหมือนกันนะ คุณคุณโสดแล้วคุณก็ปังผมโสดแล้วผมก็ปัง
ดีแล้วไง
ใช่ตอนตอนมีแฟนไม่ปังตอนมีแฟนพากันจมลง
อืม อ๋อ
ฉันหมายถึงฉันหมายถึงฉัน
เราไม่พูดถึง
เออ
อันนั้นอันนี้เราพูดถึงแต่ว่าวันนี้ลงหรือยังกดลงได้แล้วเขาจะได้นำมา
เออ นี่กำลังลงกำลังลง แคปชั่นนี่อย่างนี้แคปชั่นนี่อย่างนี้
เออนั่นล่ะ
เมื่อเมื่อเมื่อมาเยี่ยมบ้านบีบีเนาะ
เออบ้านบีบี
มาเยี่ยมบ้าน บีบี
บ้านบีบี
ต้องแท็กแท็กยังไง
แท็กชื่อท่านก็ได้
อืม
อ่ะเขาอย่างไรตีเขาวางไหนเนี่ยเขาจะตอบ
วางจังไหนคอมเมนต์วางไหนเนี่ย
แล้วนะ
อะไรนะ
แปดพันแล้ว
มัน add ยังไงนะผู้ใหญ่บ้านยังไงนะ
บอลไม่
เขาบ่ได้เป็นหมู่กันเด้เป็นบอโอตี
เป็น ฉัน follow เธออยู่
ฉันก็แฮบอลแท่านสมัย อ๋อนี่ไงนี่ไง
นี่ไง เออ
อ๋อได้อยู่นี่หว่า
บอลไม่ตอบแสดงว่ามีใช่ไหม
อะไรเรา
ไปเร็วต้องต้องเอินรถแล้ว
เอออย่างรถทัวร์
รถทัวร์
รถทัวร์
มันไม่อย่างเอียบ้านของบ้านเห็นอย่างยางมัน
รถทัวร์อีกแล้ว อ่ะ
มันอยู่อาศัยบ้านใด
อันนี้ อันนี้ชั้นล่าง
ชั้นล่าง
ชั้นล่างนี่คือ
จริงๆแล้วเราอยู่แต่อีสานพี่แต่ว่าเรามาซื้อที่นี่เพราะว่าเราเอาไว้แบบแขกไปแขกมา
เออ
รับของรับแขกมันนี่นู่น
อืม
นี่ล่ะ
อันนี้ยังไม่มีอะไรมีแค่โซฟาตัวเดียวเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ตัวเดียว
โซฟากับเพื่อนกับมาโซฟาเพื่อนกับมาบริจาค
นี่มีเฟอร์นิเจอร์ตัวเดียว
โซฟาเพื่อนกับมาท่านให้เพื่อนกับเป็นเพื่อนสงสาร
นี่จริงๆแล้วห้องนอนบิ๊กคือห้องนี้ค่ะ
<laughs>
ห้องนอนบิ๊กคือห้องนี้ค่ะ
ไม่ใช่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น ห้องเก็บของ
ที่นอนกับว่ามีมีแต่ topper
ใช่คอยกระทาจากเจ้าอยู่เด้ขับมาห้าเจ้า
เออ
มันขึ้นมาไม่เจ้ากับซื้ออย่างไม่ขวาจากสินตัว
เออ บ๊อบ
หมอหนึ่งเขาอันหนึ่งเอาตัว
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดต้นไม้กันยังที่จัดให้เรา
อืม
เออเดี๋ยวจะ
สีล่างมาบวงสรวง
เดี๋ยวจะมีหอโต๊ะ
อืม
เออโต๊ะโทรทัศน์มากแล้วนะ
เขามีนงมีน้ำมีอย่างไงแขกกินบ่ละบ้านเขายังบ่มีอย่างอยู่
เฮ้ยเรายังไม่ดูข้างบนเลยนะ
เอาตีเห็นบ่ล่ะโอ้ตายเห็นบ่ล่ะ
เออ ยังไม่มีใครคุณดูข้างบนใช่ไหม
ไม่มีเมื่อวานนี้ครูเบียร์ก็
อ่ะเดี๋ยวพาดูข้างบนก่อน
ครูเบียร์ขึ้นไม่ได้นะเพราะว่าเองเลงไม่มา
อ๋อเองเลงอ่ะโอเคเราไม่เองเลงเราขึ้นได้
เองเลง เบียร์ขึ้นไม่ได้เพราะเบียร์เองเลง
อืม นี่
โอ้ยแกอยู่ผู้เดียวอยู่เสนียใหญ่เอ้ย
ชั้นสองชั้นสองมีสามห้องนอน
โอ้ยปวด คือคือปวดขา
ชั้นสองมีสามห้องนอน
อ่าสามห้องสามห้องน้ำเอ
สามห้องนอนสามห้องน้ำนี่
อ
จะอยู่ด้วยกันเหรอ
กับใคร
กับเบสอะ
เอาผู้ใดผู้อยากอยู่จะเป็นกับมาได้มันเป็น
ซื้อไว้อยู่ด้วยกันเหรอ ซื้อไว้อยู่ด้วยกันเหรอ นี่
คือแกอยากมาตอนไหนแกก็มาได้
อันนี้ยังไม่ใช่ห้อง master
เออคุณ
เดี๋ยวไปดูห้อง master มาดูห้อง master
อ๋อก็มีความนักเรียนมือนี่
เออ ห้อง master นี่
เอ อ
อันนี้ห้อง master ห้องนอนใหญ่
อืม
ก็จะต้อง built-in
ไอ้เพื่อนกับซิบิวบูบูเพื่อนนั่นละ
มีเตียงมีตู้เสื้อผ้าเนาะ walk in closet อะไรแบบนี้ใครจะสปอนเซอร์ก็ได้เลยตอนนี้
อืม เต็มแล้ว ใช่
ว้าย เห็นไหมความ
โอ๊ย
ความ
มัน
ความความจึ้ง
เขาเรียกว่าอะไรนะเราก็ดีดีใจอยู่ที่บ้านไม่ได้ตกแต่งเองเลยเพื่อกับ built-in เฟอร์นิเจอร์ลอยทุกชิ้นมันฟรีแห่งหมดเลย
ป๊าด
ใครอยู่บ่ได้หนักหมองนี้ก็เลยก็เลยหิวบ่บ่แบบบ่หนักท้องบันไดท้องเบาขึ้น
ชาด อุ้ย รวยแล้วรวยอีกเนาะรวยแล้วรวยอีกหล่อแล้วหล่ออีก
เจ้าอยู่ใส่บ้านบ้านเจ้าอยู่ใส่นี่
อยู่เมกะบางนา
อ๋อบ้านที่มีอ๋ออันนั้นใช่ไหม
ใช่บ้านครัวมินิมอลอ่ะ
ที่มีคุณยายครัวมินิมอล
เออครัวมินิมอลไม่อยากค่ายอ่ะ
อืม
นั่นแหละ
ว่าสักไข่ออกไหมไข่ว่าน้ำน้ำมือเนาะ
เออเนาะ
ลืม
ลืม
ติดตามคุณยายอยู่
ไม่อยากค่ายเป็นแฟน เอฟ ซี เธอเขารอดูอยู่
เอาเธอเอาหรอเอาหรอ
นี่น่าจะดูอยู่ตรงนี้นี่
คุณยายสวัสดีนะคะไม่อยากให้มากดติดตามกดหัวใจไว้
เออ ใช่ ใช่ค่ะ สอดอเปลี่ยนไป
อืม
จากเจ็ดสิบบาทเหลือสี่สิบเก้าบาทภายในสามเดือนอัศจรรย์มหันมหัศจรรย์มากทุกคนรอดูเลย
คนอะไรคนอะไรลดราคาได้เร็วขนาดนั้น
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ราคาไม่ใช่ค่าตัว
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เออ
เมื่อกี้ยังบอกว่าพันห้าอยู่เลย
พันพันเก้าร้อยเนี่ย
ก็เก้าร้อย
เธอต่อเก้าร้อยแล้วคนละครึ่งสแกนอะ คนละครึ่งแต่ช่วงนี้ของขาดไงก็ได้อยู่จริงๆสามร้อยก็ไปแล้วขอยาสูบมนนึง
เออ โอ้ย เอาพูดจริงนะนี่ เขาไม่ได้พูดได้นะเขาพูดจริงนะนี่
อาจจะคิดว่าคอนเทนต์
ไม่ใช่คอนเทนต์นะคนคนนี้บางทีอาจจะผสมแกมอีดีไปด้วยจริงๆนะพี่น้อง
ของอีหลีจริงๆอาจจะแบบตอนนี้มีคนกี่คนแล้วคะ
อืม
เก้าพันห้าแล้วครับ
ว้ายก้าวปัญหาเขามากดแชร์นะคะใครไม่เห็นใครอยากเห็นห้องอะไรนี่ห้องอะไรนี่อันนี้ห้องครัว
เขามา อันนี้ห้องครัวน้อย
ห้องครัว นี่ห้องครัว
จริงๆแล้วไม่ไม่จะไม่ใช่ครัวหรอกเพราะจะจะจะทำเป็นห้องเก็บของเพราะจะต่อไปข้างนอกผู้ชายมัน
จริงๆทำเป็นห้องเมคอัพได้นะ
ใช่ไหม
ใช่ทำเป็นห้องเมคอัพไว้แต่งหน้าใช่เป็นห้องเมคอัพเวลาช่างแต่งหน้ามา
แต่งหน้าอ๋อ แต่ว่าช่างแต่งหน้าฉันเป็นผู้ใหญ่แบบนี้มันของอะไรบอ
ได้ ประมาณนี้ล่ะ
ช่างแต่งหน้าฉัน
อ๋อตัวใหญ่
นางผู้เดียวจะติม
ก็ต้องเอาเป็นตุ๊บก็ต้องกินเม็ดตุ๊บไงเออก็ต้องกินเม็ดตุ๊บเดี๋ยวทุกคนรอโปรเลย
ที่ ป้าช่างมากะว่าช่างแต่งหน้าเขาได้บรรเขาเพราะอะไรเนี่ยช่างแต่งหน้าคอยสองคน
เขาสิเปลี่ยนบ้านหรือว่าเขาสิเปลี่ยนต่างหน้า ต้องลองคิด
<laughs> เออมันก็ต้องคิดอะไรอย่างนี้
เออเราจะทุบบ้านหรือเราจะเปลี่ยนช่างแต่งหน้า
ไม้มันอันนี้ได้อยู่ แต่ข้างนอกก็ได้
เออ
หมื่นคนแล้วครับ
หมื่นคนค่ะ
แต่ข้างนอกก็ได้มันก็
อุ้ยอุ้ยข้างนอก
มันมีเดิน
อุ้ยข้างนอกดีมาก
มีเดิน
ข้างนอกมีแบบข้างหลังบ้านต่อเติมออกมาได้อีก
ใช่ เขาไม่เดิน
บ้านบ้านจะกว้างเลยบ้านกว้างเลยได้อีกหลังหนึ่งเลยนะเนี่ย
จริงๆแล้วนะใช้บริเวณพื้นที่บ้านฉันเนี่ย มาจอกมาแจกคอนเทนต์ฉันอนานี่
เออเออเออ
ผมหลักข้างใน
เฮ็ดคือยังคือยังบ้านพี่ไงข้างๆบ้านอ่ะตอนแรกจะ
ทำเป็นครัวเหรอ
ตอนแรกจะปลูกเป็นสวนอังกฤษ
เออ
แบบออกแบบไปแล้วประมาณเจ็ดแสนมีต้นไม้อังกฤษนู่นนี่นั่นไม่ใช่ไข่สั่งหรือเบิดบอกูไปเห็ดไม่ใช่ไข่ลงครัว
เออ เออ เป็นต้นพักอันต้นบักเคียต้นสะระเนี่ยยังเป็นทั่วไปที่
ใช่ มะละกอพริกทุกอย่าง everything
ความสุขผู้เฒ่า
เพิ่นปลูกมะนาว
เดินไปว่าอะไรคะ
ฮะ
เดินไปว่าอะไรคะ
ลานเดิน is is mean ลาน ลานที่มันกว้างๆเนาะ
is mean เออ จริงๆแม่พี่ก็ส่งพี่ไป work work and travel ที่ขอนแก่นเหมือนกันใช่ที่ที่พูดอีสานได้คือ
หรอ คุณจบอะไรเนี่ยคุณจบอะไรมานี่
จบเอ่อรัฐโอไฮโอ
ฮะ
รัฐโอไฮโอ
โลฮะโอ
เออรัฐจบโอไฮโอ
ฮวยโอ
ใช่โอไฮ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 โอ
จะกินหลายได้ไหมตุ้มไม่แมงซี่ล่ะ
โอไฮโอไฮโอไฮโอโอไฮโอไฮโอ
ผู้ใดกินสินค้าเราเป็นยังซี่เบิร์ดพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วเป็นยังซี่เนี่ย
ไปอย่าง ไม่มิตุ๊บกินแล้วไม่ประสาทแดก
หรออารมณ์ดี
ใช่อารมณ์ดีใช่ alert ทำงานได้
อารมณ์ดีแบบนี้ อืม
แล้วก็พร้อมตุ๊บแบบโซจึ้ง
อืม
เนี่ยทุกคนนี่เป็นไงคะบ้านบีบี
ผู้ใดมาผู้ใดมาก็ต้องมามุมนี่เด้อมุมนี่เด้อมุมต้นไม้
นี่ นี่ค่ะ
มุมต้นไม้ มาเฮาบ่เนี่ยนางแขกไปทำมาพูดคุยกันก่อนมีอย่างให้ยำบ่ล่ะเฮา
ไม่อะไรอ่ะว่าต้องย่ำแล้ว
บ่ยำดอกเนาะ
ว่าต้องย่ำแล้ว
เออมาเอากล่องมาเอาคือจืดดิแท้
ไม่ต้องย่ำแล้วไม่ต้องย่ำแล้วเตรียมตัวเลย
ใช่ละคน
ฉันจะขายเลยนะคอยดูนะว่า บ้านบีบีกับต้นไม้มหาทรัพย์
บางคนถามว่าวันนี้เบี้ยคำสิงมาไหมมานะครับแต่ว่ามาดึก เที่ยงคืนตีหนึ่งพอละ
เราได้คูปองมาห้าร้อยใบ
เฮ้ย
ใช่จากช่องผู้ใหญ่บ้าน
จริงปะเนี่ย
เออ
ทุกคนมีคูปองห้าร้อยใบ
อืม
กี่บาทอ่ะลดกี่บาทอ่ะ
ใช่ สามสิบบาท
สามสิบบาทแล้วประเด็นเม็ดตุ๊บคือราคาหลักร้อย
ใช่แล้วลดไปอีกสามสิบ ให้เธอห้าร้อยห้าร้อยคน
บอกมาถาม
จึงวะ
ไปถามในว่า
เอากันละครั้งมา
ใครเบื้องตอนคลิปอันที่บ้านเจ้าเถียงกับแม่เจ้าเรื่องอันแล้วกินอยู่ล่ะ
เออ
ทำไมเจ้า บึ้มมาก
อือลืดอ่ะบึ้มมากสามสี่เดือนที่แล้วเองนะ เร็วมาก
ผีเสื้อสมุทรมาก
ใช่ เม็ดตุ๊บเลยทุกคนตอนนี้เม็ดตุ๊บดัง
บ่แม่นมันมันดังมากไงตอนนี้คือ
ดังมาก
มันดังมากแล้วแบบว่าความหมายว่าคือตอนแรกก็ไม่คิดอะไรเนาะ
อืม
พอเห็นนางทำคลิปเอ้า ย่ายเดี๋ยวไปกินอหย่างมาแล้วคือเป็นอย่างสี่แล้วก็เป็นเป็นปิดหน่อยๆล่วงเป็นตั้งไหนบู
เออ เออ
เราก็ไม่เชื่อนะเราก็ แล้วก็เลยคุยกับแม่เฟิร์นแหละแม่เฟิร์น ไม่อยากได้แกทำอะไรมาทำไมแกเป็นแบบเป็นอย่างสั่นนะคือเป็นในเออ
กลับมาสู่สิบสองปีสิบสองปีที่แล้ว
หรือว่าเราคือมีความรักบอเราก็เลยอยากหน่อย
เออฉันจะเล่าแต่ก่อนนะผัวเก่าเรียกว่าป้า
เออจริง
จริง นั่งร้องไห้กับฉันนะ
แล้วบูลลี่มากแล้วฉันนั่งร้องไห้กับแม่ใหญ่เฟิร์น
หรอ
ว่าแม่
ใช่
ผัวผัวผัวแบบไม่
แล้วมานั่งร้องไห้กูก็อึ้งลึ่งคือกันตอนนั้นน่ะ
แม่ ผัวผัวไม่เล็ดยุด ผัวไม่เล็ดยุดเลยเพราะผัวเพราะผัวเรียกป้าจริงๆใช่เพราะว่าผัวบอกว่าสภาพไม่ได้
เว้ยตื่นตนแท้ ไม่เรียนยุดเลยซุยหรอ อืมบอลเออพอบอเรื่องซุ่ง่
ใช นั่นแหละแล้วเรานั่งร้องไห้กับแม่ใหญ่เฟิร์นจริงแบบ
แล้วก็นั่งอึ้งลึ่งอยู่ด้วย
แม่หนูเครียด
ซุมือนี่ค่ะซุมือนี่ไม่ไม่ไผไปล่ะ
กันอ่ะแล้วกูก็ไม่ได้สวย
แล้วแม่ใหญ่เฟิร์นตอนนั้นร้อยห้าสิบ
โอ๊ย
ตอนนั้นแม่ใหญ่เฟิร์นร้อยห้าสิบแล้วกู
ตะกี้เป็นแกงล็อกเก็ตใหญ่ๆเนาะเป็น
กู เออกูเจ็ดสิบห้า
ตะกี้เป็นแบบว่าเป็นเป็นเปิงภาษาคือเป็นแก๊งแบบใหญ่ไปหมดทุกคนอ่ะเป็นเซตเขาใหญ่หมดเลยอ่ะ
น่ะอยากล้อมถุงโอเคเตรียมตัวนะทุกคนล้อมถุงกันทั่วไทยตอนนี้เม็ดลุดตุ๊บไม่ใช่ <laughs> กูจะ
ตอนนี้ เอฟ ซี ว่ามึงคุยอะไรกันกูไม่เข้าใจ
เออ
กูคือตัวย่อไปหมด
จริง
เออ
อ่ะ
แค่วันนี้กูย่อของ
วันนี้นะจะมาเพื่ออะไรรู้ไหม
เอาเมเฟอร์คือบอกมา
เพื่อเปิดการมองเห็น
อ๋อ
เพื่อเปิดการมองเห็นให้ทุกคนเห็นว่าสอดอ comeback
เธอเชื่อ เธอเชื่อว่าสอดอเก่ง
สอดอ comeback
อ่า
จริงๆเพราะว่า
ฉันเข้าได้แต่มือเพราะว่าหน้าหัวติดปัญญาหมด
อยากให้คนเห็นจริงๆตอนนี้คือคนเห็นหลายล้านคนแล้วว่าสอดอ comeback เพราะว่าเม็ดตุ๊บขายได้วันละล้าน
อืม
วันละล้านจริงๆบิ๊ก
อืม
แล้วตอนนี้คือมันไม่ใช่แค่ขายในที่นี่
ครับ
ขายที่อื่นคืออลังการมากแล้วแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มกระจุยกระจายเพราะว่าคนกินแล้วดีแล้วบอกต่อๆกัน
ครับ อืม
รีวิวห้าดาว
อืม
ตะกร้าพี่แสนแตกภายในสองเดือน ตะกร้าแสนตะกร้าแสนสองสองตะกร้าใช่
ของเจ้านะตัวเอง นี่เหตุผลที่เขาไม่เอาไม่มีแฟนก็ก็ดีแล้วเนาะ
ใช่
โอ้ยไม่มีแฟนก็อยากรวย
ไม่มีไม่มีเวลาคิดเรื่องผู้ชาย
เออ
ไม่มีเวลาคิดเรื่องผู้ชาย
ไม่แต่ว่าเขาพูดพูดหน่อยลงกว่าเก่าอีหลีอีสานคือพูดน้อยลงกว่าเก่าจริงๆคือ
จริงเหรอ
จริงเพราะว่าฉันดูในคลิปแม่ตอนที่เขาอันตอนที่เขาอยู่กับแม่เขาอยู่ตรงครัวมินิมอลน่ะมันก็ไม่ใช่แบบนี้ไงมันเป็นแบบ
แล้วแล้วอ่ะ ใช่เมื่อสี่เดือนที่แล้ว
มันบึ้มอ่ะ
ใช่ใช่
มัน
สี่เดือนเองนะพี่เดินทาง
มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้สมัยก่อนแบบนี้ตอนตอนนี้เป็นแบบนี้
ใช่
เออเลิศ
นึกออกไหม
ใหญ่กว่านี้อีก
ช่างทำเนาะ
เออช่างทำใช่เออเก่งว่ะเว้ย
ทำเนาะ เก่งว่ะบี
มันเป็นมันเป็นอย่างเงี้ย ตอนที่นางทำกับคลิปแม่นางเป็นแบบนี้เลยเป็นสีเป็นแก้วสีดำเลย
เออ ใช่
แล้วนางมาเหยียบบ้านฉันนี่นางเป็นแบบเนี้ยนางเป็นขวดสีขาวแบบเนี้ย
แล้วแบบทางโค้งทางโค้งคลองสิบเอ็ดปทุมธานีแขนแบบเมยเหมยตูมันมาได้เองโดยที่ไม่ออกกลกเลย
อืม อืม อ๋อ
จริงๆทุกคนตัวนี้คือโนหนึ่งนะตอนนี้ในเรื่องหอหอนะแล้วก็เป็นโนหนึ่งที่คนรีวิวว่า
คอหอเนี่ยคือมันมันคันอะไร
ไม่ใช่อันนั้นคันอันนั้นคัน
อ๋อมัน อ๋อ
คนละอันไม่ใช่คัน
อ๋อ กินแล้วคันก็ว่าอุ้ย
ไม่ใช่กินไม่คัน
อืม
นะ บอกเลยตอนนี้โนหนึ่งเพราะว่าคนรีวิวห้าดาวแล้วลูกค้าตุ๊บกันเยอะมากบิ๊ก
อืม ครับ
คือตอนเนี้ย นอกจากเราจะได้ขายของแล้วอ่ะคือเราดีใจที่เราได้เปลี่ยนชีวิตผู้คนเพราะว่าพอเราเปลี่ยนชีวิตมาแล้วชีวิตเราปังเลยปะพอพี่กลับมาสวยกลับมาจึ้งแล้วเนี้ย
ครับผม ค่อยค่อยกล้าว่าเพราะตอนแรกอะนางนางเดินมาเนาะแบบเอ้า
เด็กขึ้น
ตอนแรกไม่รู้ตอนแรกว่าไม่รู้ว่าแบบจะมาเร็วขนาดนี้แล้วพอมาถึงเอ้า ทำไมมัน เปลี่ยนแปลงขนาดนี้
เออ
เป็นเพราะอกหักมาก่อนหรือเปล่า
ไม่ กินเม็ดตุ๊บๆเนี่ยแหละ กินเม็ดตุ๊บนี่แหละ
ทำมานานยัง
กิน
ไหนเม็ดตัวไหนมา
มาเอามาเลย ทุกคนพร้อมไหมทุกคนพร้อมจะกดโปรนี้ไหม
ให้มันถั่วมันเร็ว อืม
โปรนี้สำหรับบิ๊กเท่านั้น
อืม
และเป็นโปรกินได้เจ็ดวัน
จ้า
ลองเป็นโปรเจ็ดวัน
ให้เอาคูปองเลยไหมซื้อร้อยเก้าเก้า
ฮะ
ร้อยเก้าเก้าลดเท่าไหร่นะครับสามสิบบาท
ก็นี่ไงคูปองมันมันได้อยู่แล้วมันได้อยู่แล้วเพราะว่าเราจะเปิดโปรสามซอง ปกติแล้วเม็ดตุ๊บหนึ่งซองร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ตะกร้าแตกแตนแสนแตกไปแล้วทุกตะกร้า
จ้า
วันนี้ อ่ะมาขึ้นตะกร้ามาก่อนเลยขึ้นตะกร้ามาก่อนเลยสามสามซองเนี่ยกินได้สิบห้าสิบห้าเม็ดกินได้เจ็ดวันก็คือวันละสองแคปซูลหลังอาหารเป็นสูตรกินหลังอาหารเดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมต้องกินหลังอาหารนะอ่ะ
อืม
สามซองเนี่ยเป็นสูตรแบบเป็นคอร์สกินเจ็ดวันวันละสองแคปซูลนะคะทุกคนเอาของมาเลย เอาของมาเลย
วีนี่หรอ
นี่เลย นี่เลยจ้ะ
ปีนไหมต้องปีนจอก่อน
อืม
อ่า
นี่ อ่ะโอเครอตะกร้าแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนได้จะบอกว่า
มันมันโชว์มันโชว์ได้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 ไหมนี่
โปรนี้เป็นโปรสามซองสำหรับกินเจ็ดวันวันละสองแคปซูลวัดผลเลย
ได้ อืม อืม
เจ็ดวันเนี่ยลูกค้าได้ส่วนใหญ่เงินหายหมาหายเนี่ยประมาณ สองถึงสี่บาท
มันมันอุ้ยโอ้ตายโอ้ยโอ้ยกูก็ตื่นบัดนี้มันมีระฆังแต่เหิงระบัดนี้
เฮ้ยตรงมีเนี่ยตรงมีเนี่ยตรงมีเนี่ย
มันมาตอนไหนระฆังเนี่ยอันนี้ก็ได้
มาตอนเนี้ยล่ะเออ
มาเด้อปู่เอ้ยเอาขันลูกคือมาเนี่ยตกไก่ละครั้ง เออเฮ้ยตื่นละครั้งพี่น้องตื่นบอก
อ่ะ
หนึ่งซองมีกี่เมตรพี่
หนึ่งซองมีห้าแคปหนึ่งซองมีห้าแคป
อ๋อ มีห้าแคบอ๋อมีห้าเคยแคบเนาะ
สาม เซตสามซองนี้เป็นเซตกินได้เจ็ดวัน
อ่า
และปกติ